สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนาราศีมิถุนนะครับเป็นการทำนายดาวจรของเดือนกุมภาพันธ์นะครับดาวที่สมผุดในกระดานนี้สมผุดในวันที่ 5 กุมภานะครับเริ่มกัน ลัคนาราศีมิถุนดาวประจำตัวท่านคือดาวพุธนี่เลข4นี่ นะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ดาวพุธสถิตในภพอะไรฮะมรณะครับ อะไรคือมรณะ มรณะทำไมดี เจ็บไข้ได้ป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยมรณะเจ็บไข้ได้ป่วย หุย คุณจะเจ็บไข้ได้ป่วยทายได้อย่างนั้น ในเดือนกุมภาเดือนเดียวนะเดือนอื่นไม่เกี่ยวนะนี่ทายเฉพาะกุมภาเพราะมรณะเดือนกุมภานี่ ในเดือนกุมภาเนี่ยเจ้าชะตาลัคนาราศีมิถุนระวังเจ็บไข้ได้ป่วยทีนี้ดาวพุธก็ไม่ใช่คุณคนเดียวสิ เข้ามาจากราศีกันภพพันธุพันธุแปลว่าอะไร ญาติผู้ใหญ่พ่อแม่คนในครอบครัว นะครับ ถ้าเป็นทรัพย์สินก็บ้านที่ดินยานยนต์ มาอยู่มรณะมาอยู่มรณะในส่วนเสียตัวคุณเองระวังเจ็บไข้ได้ป่วยหรือ คนในครอบครัวหรือญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ต้องระวังในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นะครับ แต่มรณะมันทายอย่างนั้นอย่างเดียวซะเมื่อไหร่ล่ะ แล้วมันทายดีได้ด้วย นะครับ มรณะมันเป็นมรดกก็ได้ครับ นะในช่วงนี้เอาบางคนนะมาดูดวงก็มีเยอะแยะไปฮะ ได้มรดกจาก ครอบครัวอย่างเงี้ย นะฮะ บางทีเนี่ยจากญาติสู่เรา จากพี่จากน้องสู่เราจากพ่อจากแม่สู่เราจากบรรพบุรุษจากปู่ย่าตายายมาสู่เรา ได้ทั้งนั้นนะครับนะฮะคือ ทางสายเลือดก็ได้ ทางหนึ่งทางใดทางสายเลือดทางหนึ่งทางใด มีมรดกตกทอดมาให้เอ๊ะเป็นอะไรเหรอมรดก ก็พันธุกับบ้านที่ดินยานยนต์อะไรแนวแนวนี้ อะไรแนวแนวนี้นะฮะ นี่คือส่วนดีของมรณะ นะครับ ทีนี้ เฮ้ยแล้วเราจะได้ยังไงล่ะ ทีนี้ก็ต้องถามทักษะว่าไอ้มรณะเนี่ย ในช่วงเนี้ยเอ๊ะมันเป็นมรณะที่ดี หรือมันเป็นมรณะที่เกเรล่ะ คงต้องถามทักษะเป็นส่วนใหญ่แหละทักษะมีทั้งหมด8ทักษะครับบริวารอายุเดชศรีมูลละอุตสาหะมนตรีการกินีทั้งหมด8ทักษะ นะครับ1ใน7เอ้ยไม่ใช่7ใน8ถือว่าดียกเว้นการกินีถ้าตกการกินีการกินีคืออะไรไม่ดีไม่งามอะไรไม่ดีล่ะก็คงจะเป็นเรื่องมรดกตกทอด นะฮะบางคนเนี่ยกาลีก็กาลีเถอะได้มรดกนะฮะ แต่ได้อย่างทุกขลาภอ่ะ คือเป็นมรดกที่ ได้มาแล้วมีความทุกข์ จริง เยอะแยะไป เป็นมรดกที่ได้มาแล้วมี เอามาคือแทนที่มันดีใจแหละในส่วนหนึ่งอะได้มรดกยังไงก็ต้องดีใจแต่มันแฝงไปด้วยทุกขลาภ ทายได้อย่างนั้นถ้าเป็นกาลีนะถ้าเป็น ทักษะอื่นๆล่ะบริวารอายุเดชสีอะไรพวกนี้อันนี้เป็นทักษะที่อยู่ในเกณฑ์เขาเรียกฝั่งที่ดี นะอาจจะได้มรดกในที่นี้อย่างที่บอกฮะทางสายเลือดก็ได้ บางทีมรดกไม่เป็นสายเลือดก็ได้เป็นยังไงมรดกไม่ใช่สายเลือด เช่น พันธุ บ้านที่ดินยานยนต์ตกมรณะ บ้านเก่า ยานยนต์เก่า อันนี้ทายได้หรือของใช้ในบ้านเป็นของเก่าๆที่เขามอบให้อันนี้ก็ยังทายได้เลยอันนี้ก็ยังทายได้เลยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ นะครับ ถ้าเป็นสีอ่ะเอามาก็ใช้จ่ายเหมือนกับอ่ะสมมติแล้วกันว่าไม่ต้องเป็นบ้านที่ดินยานยนต์หรอกมันใหญ่แต่เป็นได้นะไม่ใช่เป็นไม่ได้เป็นได้นะยกตัวอย่างเล็กๆได้พันธุมาเงี้ยพันธุเก่าเงี้ย เอาเป็นทีวีก็ได้อ่ะ ถ้าสมมติว่าทักษะดีได้ทีวีมาเสียบปลั๊กดูได้เลยสบายใจ อ่ะสมมุติเป็นกาลี เสียบปลั๊กอ้าวดูไม่ได้ทำไงเอาไปซ่อมก่อนแล้วค่อยกลับมาดูอ่ะทุกขลาภ <laughs> ได้มาไงได้มาไงแต่เป็นไงมีเรื่องทุกข์ใจเอาไปซ่อมก่อนแล้วค่อยเอามาดู อันนี้ก็ถ่ายได้จริงไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยจริงเป็นอย่างนี่คือยกตัวอย่างเคยมีเคสเกิดไงเราก็ยกตัวอย่างได้สินะเคยมีเคสเกิดเราก็ยกตัวอย่างก็เป็นอย่างนั้นซะจริงๆอ่ะ นะผมก็บอกว่าเนี่ย อาจจะได้อะไรมาเงี้ยของใช้ในบ้านก็ได้เฮ้ยแต่คุณเอามามันมีความทุกข์อ๋อเขาบอกเขาไปซ่อมก่อนแล้วกลับมาดูนากาลีอะไรทำนองเนี้ย นะถ้าเป็นสีเป็นเดช เฮ้ยเอามาปุ๊บเสียบปลั๊กเฮ้ยแจมโอ้โหดูเต็มตาเลยอะไรประมาณนี้นะในส่วนนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้พุธก็ไม่ได้อยู่ที่คนเดียวสิมรณะอยู่กับใครฮะอยู่กับ อาทิตย์ อาทิตย์นี่เจ้ามาจากสิงห์เจ้าเรือนสหัสชะอะไรคือสหัสชะอะไรคือสหัสชะสหัสชะคือการติดต่อไงเล่า นะฮะ หรือจะเป็นเรื่องของญาติหรือเพื่อนก็ได้มาร่วม คุณ ญาติหรือเพื่อนร่วมกันได้ คุณมีการติดต่อก็ได้ จะเป็นคุณกับญาติคุณกับเพื่อนหรือคุณมีเหตุการติดต่อเกี่ยวมรณะนี่แหละบางคนก็อย่างที่บอกฮะติดต่อกับมรณะได้ของได้มรดกมา แล้วอะไรฮะ ติดต่อซ่อมติดต่ออะไรติดหรือว่าติดต่อเพื่อไปเอามาก็ได้อะมันก็มีเหตุติดต่อ นะครับหรือเป็นมรดกตกทอดมีเหตุติดต่อไปโอนไปแล้วอีกก็ว่ากันไปก็ตามนั้นตามดาวจริงๆนะครับทีนี้ มรณะเนี่ยยังเป็นเรื่องของเก่าๆอย่างที่บอกฮะย้อนกลับไปนิดนึง มรณะเนี่ย ฉันไม่มีหรอกมรดกได้นะครับมรณะไม่จำเป็นต้องเจ็บป่วยไม่จำเป็นต้องเป็นมรดกตกทอด ไปเอาของเก่าใครเข้ามาก็ได้อะอย่างเงี้ย ยานยนต์มือสอง นะมีการติดต่อเงี้ยยานยนต์มือสอง บ้านมือสอง อย่างนี้ก็ได้หรือของใช้เป็นของเก่าที่เขาเอามา บางคนก็เกณฑ์เล็กนิดเดียว บางคนก็เกณฑ์แบบโมโหลานเลย ตรงนี้ เราดูได้ยากมากแต่ให้นึกถึงอะไรฮะ ให้นึกถึงวาสนาอ้าวไหนอธิบายตรงนี้นิดนึงเช่นสมมติ คุณยืนอยู่กลางแจ้งสมมุติว่าเอางี้สมมุติว่ามีฝนตกลงมา ห่าใหญ่เลยฟื้อ คุณยืนอยู่คือคุณเนี่ยยืนอยู่กลางแจ้งเป็นไงก็เปียกทั้งตัวสิ เฮ้ยหนีไปหลบศาลาได้ทันอาจจะโดนละอองฝน อยู่ในบ้าน ไม่โดนอะไรเลย ถ้าฝนนี้เป็นความดีงามล่ะ ชุ่มทั้งตัวอ้าวอาจได้บ้านได้ที่อาจได้ยานยนต์เงี้ยโชคใหญ่อะทั้งตัวเลย หลบในศาลา ได้ทีวีสักเครื่องนะอะไรอย่างเงี้ยได้ทีวีสักเครื่องอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้แหละนี่เขาเรียกว่าวาสนาไม่รู้คุณวาสนาคุณยืนอยู่ตรงไหนล่ะอะไรอีกเรื่องหนึ่งนะยืนอยู่ตรงไหนล่ะมันก็เลยเอ๊ะถ้ายืนอยู่กลางถนนก็โดนทั้งตัวก็โชคใหญ่หรือถ้าเป็นกาลีก็เรียกว่าเคราะห์กรรมใหญ่หน่อยอะ เคราะห์กรรมใหญ่หน่อยเกณฑ์นี้สมมติว่าเป็นกาลียืนอยู่กลางถนนซ่อมบ้านขนาดใหญ่ๆเลย ซ่อมรถแบบเป็นเนื้อเป็นหนังเลยทายได้อย่างนั้นเหมือนกัน เห็นไหมรายละเอียดมันลงไปลึกๆลึกๆลึกๆคำทำนายมันไปเรื่อยๆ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 จริงนะ ของผมนี่มันเครื่องดีเซลฮะ ทายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแทงไปแทงไปแทงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะฮะถ้าใครเคยดูดวงจะรู้ ก็เปิดฉากมาไม่ค่อยอะไรฮะแต่หลังๆนี่โชเชโชเชเพราะอะไรฮะมันได้เข้าใจดวงดาวของท่านนั้นท่านนั้นท่านนั้นค่อยๆลึกลงไปลึกลงไปลึกลงไป <laughs> อะไรเงี้ย อารมณ์อยู่แถวๆนั้นนะผมอ่ะคือเรียกเครื่องติดช้าหน่อยถ้าติดแล้วก็ไปเรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวว่าดิ่งลงมาเจาะลงมาเจาะลงมาให้รู้ว่าคุณกับดาวเนี่ยมันสัมพันธ์กันยังไงแล้วอะไรฮะแล้วค่อยมาทายอนาคตอีกทีว่าเข้าใจแล้วนี่ดาวตรงเนี้ย เฮ้ย เขาดีกับคุณจริงๆนะดาวเนี้ยเขาร้ายกับคุณมากเลยนะอ้าวพอจรถ้าร้ายเป็นร้ายดีก็เป็นดีกันแหละอ่ะนะฮะประมาณนี้ ทีนี้ ยังมีอังคารอีกองค์หนึ่งอีกคุณมีเหตุติดต่ออะไรกับมรณะมีเหตุติดต่อทางไกลก็ได้นะครับ คุณมีเหตุติดต่อกันทางไกลถ้ามีพันธุมาร่วม มีเหตุติดต่อทางไกลเนี่ยถ้ามีพันธุมาร่วมอาจจะต้องไปนอนค้างคืน ไปวันเดียวคงกลับไม่ทันแล้วล่ะมีเหตุนอนค้างคืนเพื่ออะไรเพื่อติดต่อให้มันเสร็จสิ้นหรือต้องใช้ยานยนต์ขับไปนะอะไรอย่างเงี้ย ประมาณอย่างเงี้ย นะประมาณอย่างเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะทายยานยนต์มันต้องคือมันไม่เดินไปอยู่แล้วล่ะ <laughs> ไม่เดินไปแล้ว ส่วนใหญ่จะทายว่าถ้ามียานมีพันธุเนี่ย คงปัญหานี้ที่ไปติดต่อเนี่ย นะฮะคงจะต้องเหมือนกับ ไปพักค้างแรมสักนิดหนึ่ง คงจะเป็นเหตุที่ต้องพรุ่งนี้ถึงจะเสร็จอ่ะวันนี้ต้องนอนที่นี่สักหน่อยหนึ่งอะไรเงี้ยหรือถ้าเป็นพันธุก็คือหรือถ้าเป็นยานยนต์อาจจะติดต่อเรื่องยานยนต์ไปเลยอะไรอย่างเงี้ยคงไม่คิดว่าขับรถไปหรอก เพราะว่า มันคงไม่เดินไปอ่ะเราต้องเอาความจริงเป็นที่ตั้งเอาดวงดาวเป็นที่ตั้งแล้วบวกกันแล้วถ่าย นะฮะบวกกันแล้วถ่ายอะไรอยู่อย่างนี้นะฮะ ทีนี้มาดูอังคารกัน อังคารมาจากพิจิกก่อน ใครละพิจิกอ้าวพิจิกไม่ค่อยสวย พิจิกเขาเป็น อริ แหมนึกภพเรือนแทบไม่ทัน อริคืออะไรอริคือปัญหาอุปสรรคภาระหนี้สิน นะครับ อยู่ตรงเนี้ย ในส่วนนี้จะทายแบบกลมๆคุณ ติดต่อ ภาระหนี้สินมรณะ ภาระหนี้สินเก่าๆมีเหตุให้ต้องติดต่ออะไรเป็นพิเศษในช่วงเดือนนี้ทายได้อย่างนี้ด้วย นะ หรือปัญหาเฉยๆอ่ะไม่ใช่ภาระหนี้เป็นปัญหา มีปัญหาอะไร มีปัญหาอะไรเกี่ยวกับสุขภาพเปล่า มรณะนี่ มีปัญหาอะไรเกี่ยวมรดกแล้วล่ะ ให้คุณต้องไปติดต่อ นะฮะให้คุณไปติดต่อเช่นได้มรดกนะได้มรดกมา ไปเป็นผู้จัดการมรดกไหมเอาไปติดต่อเป็นผู้จัดการมีปัญหานี่ไปติดต่อให้ใครสักคนหนึ่งหรือตัวคุณก็ได้เป็นผู้จัดการมรดกอันนี้ยังถ่ายได้เลย นะครับอังคารมาจากไหนอีกอังคารมาจากเมษ เมษเป็นใคร เมษคือลาภะลาภะอะไรลาภะก็ลาภผลนะสิวิลาภผล ลาภผลมามรณะ นะลาภผลคืองอกเงยอะ ลาภผลอะไม่ต้องอธิบายกันแล้วล่ะคำว่าลาภผลอะใครๆแต่ลาภผลอย่าตีคำว่าเงินครับ ตีได้ครับแต่อย่าตีว่าเงินอย่างเดียวตีไหมลาภผลเป็นเงินก็ได้ เป็นทรัพย์สินอะไรอะไรก็ได้นี่คือลาภผล นะครับลาภผลมาไหนลาภผลมามรณะ เฮ้ย ลัคนาราศีมิถุนในเดือนกุมภาพันธ์ เฮ้ยจะมีโชคมีลาภเกี่ยวกับอสังหาที่เกี่ยวกับมรดกตกทอดหรืออสังหาที่เป็นของเก่าหรือเปล่าหรือยานยนต์ที่เป็นของเก่าหรือยานยนต์ที่เป็นมรดกหรือเปล่าเอาทายได้อย่างนั้น ทายได้อย่างนั้น นะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมนะ คือจะมีลาภผลอะไรมาเป็น คือจะมีมรดกเป็นลาภเป็นผลยังไงก็ช่างเถอะมันจะต้องแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง มันจะต้องแก้ปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งก่อนค่อยไปหยิบมา ทายอย่างนี้ครับ นะทีนี้ นี่ลาภผลมาตรงนี้แต่ตัวลาภผลเองมีพระรหัสอยู่นะ ตัวลาภผลมีพระรหัสอยู่นะพระรหัสอยู่ที่ภพลาภผล พระรหัสเนี่ยให้นึกถึงผู้หลักผู้ใหญ่ นะครับ ช่วงนี้ อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ลาภให้ผลเป็นมรดกก็ได้เป็นอะไรก็ได้อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ อุดหนุนจุนเจือดวงชะตา จะบอกว่าลัคนาราศีมิถุนตั้งแต่พฤหัสมาอยู่ที่เนี่ยตั้งคือสงกรานต์ปี66ถึงสงกรานต์ปี67เนี่ย เป็นปีที่ดีงามของลัคนาราศีมิถุนก็ว่าได้พูดได้เลยแหละ สงกรานต์66ถึงสงกรานต์67เป็นชั่วโมงที่ดีๆมากๆถึงมากๆเลยของลัคนาราศีมิถุนพูดได้ จริง นะแต่ในไส้ในอ่ะเหมือนกับ ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การอุปการะผู้หลักผู้ใหญ่ให้โชคให้ลาภ แต่มันก็มีปัญหาอื่นๆได้นะคือดีในส่วนเนี้ยดีในส่วนเนี้ย แต่อย่างอื่นอ่ะ มันก็ต้องมีเรื่องมีราวให้ทำเหมือนกันนะไม่ใช่ อันนี้คือพระรหัสอย่างเดียว แต่ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้เนื่องจากอังคารเข้ามาเนี่ย อังคารเข้ามาตึง จะให้สมมุติว่ากุมภาจะให้นะ เป็นการให้ที่เรียกว่า ให้แบบมีเงื่อนไขนิดนึงนะให้เนี่ยขอมีเงื่อนไขนิดนึงหรือมีอะไรให้ไปทำมันก็เป็นเงื่อนไขชนิดนึงนะให้แหละแต่แก้ไขตรงนี้สักนิดนึงนะแล้วถึงจะเอาไปอะไรทำนองนี้ อะไรทำนองนี้นะฮะหรืออาจจะเรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยอุปการะดูแล มีอะไรวุ่นๆให้คุณต้องแก้ไขสักหน่อยหนึ่งแหละไม่ได้เสียหายอะไรฮะแค่วันวุ่นวายเป็นปัญหาที่วุ่นๆสักหน่อยหนึ่งช่วยแก้ไขหน่อยได้ไหม นะ ทีนี้ผู้ใหญ่เนี่ยไปให้ลาภให้ผลใครมาอยู่อ้าวละตัวชี้ชะตาเหมือนกันผู้ใหญ่ให้อะไรนะในเดือนกุมภาอ้าวตุลใครละตุลเนี่ยเขามาจากปุตตะมาอะไรฮะมาปัตตนิ ปัตตนิไปสู่ลาภะนะครับ อาจจะทายได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่ มีจ็อบอะไรมาให้ทำงานนี้ไม่ใช่งานต่อเนื่องยาวนาน เป็นงานทำแล้วก็เสร็จเสร็จแล้วเสร็จกันเป็นงานพิเศษก็ได้ครับ ทำเรื่องนี้ให้ฉันหน่อย ผู้หลักผู้ใหญ่มีเรื่องวุ่นๆให้ทำเนี่ยทำเรื่องนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหม ทำเสร็จแล้วก็แล้วกันนะครับไม่ยืดเยื้อฮะ แต่ถ้ายืดเยื้อคือไม่เสร็จ เสร็จคือเสร็จจบคือจบคุณจบเดือนนึงก็จบเดือนนึงคุณจบ3เดือนก็จบ3เดือน6เดือนปีนึงแล้วแต่คุณ คุณทำเสร็จเมื่อไหร่จบงานชิ้นเนี้ยเสร็จเมื่อไหร่ก็เสร็จเมื่อนั้นแหละตามนั้นแหละ หมดวาระกันก็เท่านั้นแล้วก็ไม่ต่อเนื่องด้วย นะครับเป็นงานชิ้นงานจ็อบอะไรเงี้ยเป็นงานจ็อบไอ้จ็อบหนึ่งผมก็ไม่รู้ระยะเวลาสิแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันสิจะให้ลัคนาราศีมิถุนเหมือนกันทุกคนไม่ได้หรอกจ็อบนี้เสร็จแล้วก็เสร็จกันไป นะครับประมาณอย่างนี้นะ อ่ะไหนเรามาดูเรื่องความรักสักนิดหนึ่งว่าพอดีเห็นปัตตนิมีดาวศุกร์อยู่ปัตตนิมีดาวศุกร์อยู่นะฮะ ศุกร์มาอยู่อย่างนี้ ปุตตะเนี่ย มันแปลว่าบุตรบริวารแน่ ความรัก การลงทุนใหม่ไอ้การลงทุนใหม่ๆเนี่ยเฮ้ยฉันทำงานไม่มีการลงทุนหรอก การลงทุนใหม่ๆเนี่ยเป็นพ่อค้าก็คือลงทุนใหม่ๆก็ต้องเป็นคนทำงานอ่ะมีงานชิ้นใหม่ไง มีงานชิ้นใหม่มาให้คุณทำไงถ่ายได้อย่างนั้น นะครับอ่ะมาดูความรักเมื่อกี้บอกความรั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 ก ปุตตะเป็นความรักเมื่อกี้บอกไงปุตตะเป็นความรักด้วย ความรักมาไหนมาที่ไหนความรักมาสู่ปัตตนินี่พบคู่ครองอยู่พอดีดิ มีความรักมาสู่ปัตตนิ ในเดือนกุมภาพันธ์จะทายว่าเฮ้ยเดือนกุมภาเนี่ยมีเกณฑ์จะได้พบปะใช่ไหมไอ้เรื่องความรักเนี่ย ใช่ครับ ใช่ครับ นะคนที่มีอยู่แล้ว ก็อาจจะไม่ต้องนับก็ได้หรือมีอยู่แล้ว ก็ยังโดนแมวมองก็ทายได้นะก็ทายได้นะฮะก็ต้องดูดวงตัวเองด้วยนะดวงตัวเอง มันเจ้าชู้ตั้งแต่แรกหรือเปล่าเจ้าชู้นี่ปฏิสัมพันธ์เลยนะ <laughs> ทำไมเจ้าชู้ มาให้คือเหมือนกับแมวมองแต่ฉันไม่สนหรอกเดี๋ยวเขาก็เดินผ่านไปก็แล้วก็แล้วไปไม่ว่ากันเอาได้นะ มีความรักด้านคู่ครองอะไรเข้ามาในช่วงนี้ แต่เชื่อเถอะ มันจะยุ่งยากครับ นะครับ จะมีความลัคนาราศีมิถุนในเดือนกุมภาจะมีเหตุความรักเข้ามาในดวงชะตา แต่ขอทายเสริมว่ามันอะไรฮะมันจะยุ่งยากชะมัดญาติเลยขอบอกนะฮะ ทีนี้ ดาวศุกร์เนี่ยเข้ามาจากวินาศนะด้วย นะฮะ ถ้าเกณฑ์อย่างเงี้ย นะฮะวินาศนะมาในสู่ ปัตตานิ วินาศนะเนี่ยมันแปลว่าเสียหายก็ได้อย่างที่ผมบอกอ่ะ อาจจะมีความรักเข้าอาจจะมีความรักครั้งใหม่เข้ามาเฮ้ยระวังความเสียหายอะไรบางอย่างนะเอาทายได้แต่ที่แน่ๆยุ่งวุ่นวายชะมัดญาติเลยผมบอกให้ นะครับ ไอ้ความรักครั้งนี้จะเป็นเหตุเรื่องของอะไรฮะ คือวินาศนะเนี่ยมันเสียหายหนึ่งละสองต่างถิ่นแดนไกลอ้าวถ้าเอาต่างถิ่นแดนไกลมา อาจมีเหตุสัมพันธ์กับคู่ครองที่อยู่ทางไกล สมมุติเราอยู่กรุงเทพดันไปป้าไอ้คนเชียงใหม่เข้า ต่างประเทศก็ได้นะต่างประเทศต่างศาสนาก็ได้นะ หรือไอ้วินาศนะมันแปลว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง ไอ้ตรงเบื้องลึกเบื้องหลังนี่แหละ <laughs> นะไอ้ตรงเบื้องลึกเบื้องหลังนี่แหละนะฮะมันจะทายว่าระวังคบซ้อนนะเอาทายได้ เบื้องลึกเบื้องหลังนี่แอบซ่อนไว้นี่คบซ้อน แอบไว้แอบไว้แอบไว้ คือเหมือนกับเก็บแต้มไว้อะเฮ้ยฉันมีอยู่แล้วไอ้ตรงนี้มาเนี่ยผมบอกมันจะวุ่นวายไง มันแปลว่าเบื้องลึกเบื้องหลัง มีอยู่แล้วไปเจออีกซ่อนสิซ่อนเข้ากระเป๋าเลยอ่ะเก็บไว้ในรถเข็นก่อนอะไรเก็บไว้ในรถเข็นก่อนเอาถ่ายได้ <laughs> ถ่ายได้เป็นอย่างนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวมันจะวุ่นวายนะระวังให้ดีนะเดี๋ยวภายภาคหน้ามันจะเดือดร้อนมันจะวุ่นวายนะถ่ายดีนะอะไรเงี้ย นะฮะ เอามาเก็บซ่อนเก็บตรงเนี้ยแล้วก็วุ่นวายประมาณอย่างนี้สำหรับความรักครับอ้าวมาดูพระเสาร์กับราหูกันนิดนึง นะครับ พระเสาร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะครับ มรณะสุภะเกณฑ์นี้ก็ทายเหมือน พุธไปอยู่เนี่ยแหละ มีเหตุเจ็บไข้ได้ป่วย ในส่วนเสียนะ มีเหตุอะไรฮะมีเหตุญาติผู้ใหญ่เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกัน ยังมีเหตุเกี่ยวกับมรดกเหมือนกันอันนี้เสาอยู่ตรงเนี้ยทายเหมือนกับพุธอยู่ตรงนี้เปี้ย อันเดียวกันไม่ต้องพูดซ้ำ นะฮะส่วนดีก็อย่างนั้นแหละส่วนเสียก็อันนั้นแหละเจ็บไข้ได้ป่วยส่วนดีก็มรดกตกทอดอะไรก็ว่ากันไป เหมือนกัน ทีนี้ราหูเนี่ยเจ้าเรือนเสาเนี่ยไปอยู่บ้านราหูราหูไปอยู่บ้านพฤหัสพฤหัสไปอยู่บ้านลาภะ ถ้ายกกันไป นะอาจจะมี คือ มีมรณะเข้ามาอย่างที่บอกเมื่อกี้ ถ้าเสียก็เจ็บไข้ได้ป่วยถ้าดีก็มรดกไอ้มรดกมีรายละเอียดอย่างที่บอกนะ บางคนก็ฉันไม่มีมรดกอาจจะมีเรื่องอื่นอย่างที่บอกฟังต้นคลิปแล้วจำไว้นิดนึง <laughs> นะรายละเอียดมันอยู่ตรงนั้น แสดงว่าราหูมาอยู่ที่มีน เหตุนี้มีการกระทำแน่ๆละ เหตุเนี้ย เหตุมรณะที่เกิดขึ้นจะเป็นเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยก็ช่างเถอะจะเป็นเรื่องที่ดีงามที่ได้มรดกตกทอดหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ช่างเถอะ เกิดการกระทำในเรื่องมรณะแล้วล่ะเจ็บไข้ได้ป่วยก็ต้องติดต่อสื่อสารหรือกระทำการบางอย่างกระทำการรักษาก็ได้นะ เหมือนกับ บางคนนะครับมรณะไปอยู่มรณะเนี่ย บางคนอาจจะมีไข้เจ็บมีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่แล้ว แต่ในเดือนกุมภาเนี่ยมีเหตุการณ์กระทำไง รักษาสักทีเหมือนกับว่า ฉันไปเจอเหตุเจ็บไข้ได้ป่วยเมื่อ เดือน2เดือน3เดือนอะไรก็แล้วแต่เถอะแต่เดือนกุมภาเป็นเดือนที่ฉันจะต้องรักษาเสียทีดำเนินการรักษาเสียทีหรือมีเหตุมรดกได้มาสักพักหนึ่งแล้ว ในเดือนกุมภาฉันอาจจะต้องไปขอเป็น ผู้จัดการมรดกฉันต้องไปโอนฉันต้องไปทำอะไรทำอะไรก็ช่างเถอะไปทำให้มันเสร็จเพื่ออะไรฮะเพื่อให้เกิดลาภะ เพื่อให้เกิดลาภะถ้าเจ็บไข้ได้ป่วยลาภะนี่มันแปลว่าผ่านพ้นไปดีงามอ่ะงอกเงยอ่ะ ให้งอกเงยแบบดีงามอ่ะก็ถ้าตีความอย่างนี้เราก็ต้องตีความกลับมาคือเราจะไม่ได้แบบ ทื่อเป็นไม้บรรทัดไม่ได้อ่ะ นะฮะลาภะ น่าจะสำเร็จ การรักษาเป็นไงการรักษาน่าจะสำเร็จดีงาม การรักษาน่าจะสำเร็จดีงาม แต่บางคนก็ไม่สำเร็จครับจะให้มิถุนเหมือนกันทุกคนเหมือนกันได้ยังไง ถึงบอกไงล่ะ ต้องถามใครถามทักษาครับ ถ้าเกี่ยวกับสุขภาพให้ดูดาวพุธให้ดูดาวพฤหัส มีใครตกกาลีไหมถ้าตกกาลีเนี่ย เหมือนกับ เป็นการรักษาแบบขอไปทีอ่ะ มีการกระทำฉันรักษาจริงแต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาเก็บงะคือเหมือนกับรักษาเบื้องต้นให้นะเดี๋ยวจะทำอีกทีในภายภาคหน้าอะไรอย่างนี้ก็ได้ หรือ การถ้าเป็นกาลีนะ การรักษานี้ยังไม่พอใจอ่ะถ้าเป็นสี เป็นเดช การรักษาครั้งนี้ผ่านพ้นไปด้วยดีนั่น นะถ้าเป็นทรัพย์สินเงินทองล่ะ เมื่อเกิดการกระทำ แล้วมันจะลาภะเนี่ย มันจะต้องได้ครับมันจะต้องสำเร็จครับ ข้อแม้มีอยู่อย่างเดียวครับ สำเร็จเป็นทุกขลาภทุกขลาภคือได้มาแล้วแม่มีเหตุอย่างนั้นอย่างนี้ที่ต้องทุกข์ใจ ถ้ามันทักษาดีๆ ได้มาแล้วได้มาก็ได้มาเลย เอาไปทำอะไรก็เอาไปเลย อยากทำอะไรทำไปเลย ไม่มีเงื่อนไขนะจริงอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้แหละแต่อย่าลืมนะมันมีเหตุ ปัญหาให้แก้ไขก็ถ้าก็อย่าง เราไปทำเนี่ยมันก็คือปัญหาแหละแล้วเราก็ไปแก้ไข เจ็บไข้ได้ป่วยเหมือนกันเราก็รักษาแหละก็คือการแก้ไขไง ประมาณนี้หรือบางคนอาจจะเป็นเรื่องของภาระหนี้สินที่ต้องทำในช่วงนี้ภาระหนี้สินเก่าๆมันมารบกวนฉันเหลือเกินฉันต้องไปติดต่อ อะไรประมาณนี้ นะครับน่าจะอยู่แถวๆนี้นะลัคนาราศีมิถุนสวัสดีครับ